ยังอยู่ที่เรื่องแปลกๆนะคะของพี่แบนเป็นจอมโวะที่ขึ้นบนหลักกิโลใช่ไหมเดี๋ยวเออจะพาไปดูต้นมะม่วงแปลกเขาบอกว่าต้นมะม่วงที่นี่นะปกติเราจะเห็นต้นมะม่วงเป็นใบสีเขียวแต่ที่เออจะพาไปใบมันเป็นสีเหลืองทองไปจนถึงสีชมพูจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยค่ะเราไปขึ้นที่หลักกิโลปะ่ะไม่ได้ขึ้นที่หลักกิโลขึ้นบนต้นนี่แหละค,ะค่ะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านตลาดอ้อยตำบลับ,บ,บใหญ่อำเภอับ,บใหญ่ oh, <no. S 1> จังหวัดนครราชสีมา ที่คุณผู้ชมกําลังเห็นนี้นะคะคือมันเป็นความแปลกของต้นมะม่วกอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งนี่ไงใบสีทองก็สีชมพูจริจรงออๆแตกตางจากต้นทั่วไปที่มันจะเป็นใบสีเขียวใช่ไหมก็เลยทําให้ชาวบ,บ้านเนี่ยเขาพากันมาดูเพราะว่าส่วนใหญ่บอกว่าไม่เคยพบเห็นมาก่อน นอกจากมาดูแล้วบางคนก็นำทูปมาจุดแล้วก็นำแป้งมาถูที่โคนต้นหาแรงบันดาลใจด้วย<ฮ>คือไม่พลาดเนยนะเรื่องแรงบันดาลใจต้องบอกเลยก็ถูไปด้วยชมความงามไปด้วยค่ะ,ะ,ะ,ะนี่ถูแล้วนี่นี่ หานึ่นึงมนตัวเล็่อย่าถูแรงนะฮะเดี๋ยวเละเคลื่อนเลยดยคุณสุธิดานะคะเพื่อนบ้านเล่าให้เราฟังค่ะว่าบ้านหลังข้างๆปลูกต้นมะม่วงไว้แต่ไม่มีคนอาศัยอยู่เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดซึ่งเจ้าต้นนี้มันก็จะเริญเติบโตตามปกติแหละแต่ต้นผู้มาสังเกตว่าใบด้านล่างของต้นเนี่ยมันมีสีทองและชมพูก็เลยนับสักหน่อยคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะเขามีใบสีทองอยู่18บใบสิแนะฮะและใบสีชมพูอีก7 เจ็ด<ไ>นะฮะเขานับมาให้แล้วคุณผู้ชมไม่<ถ>ต้องนับเลยเออย้ํากันเรื่องแบบนี้แล้วกัน<ถ>ก็สร้างความแปลกใจกับชาวบ้านนะแล้วก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็คงเชื่อว่าต้นนี้คงมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านที่มากราบไหว้พี่าาว่าต้องให้โชคให้ลาภแน่ช่วงนี้กระแสะต้นไม้กํลาลังมาแรงย<อ>ิ่งเป็นพวกออกสีดังๆสีดะางๆหรอเงี้ยราคาดีอันนี้นะเห็นมวอะไรครับทก่านะ ก็หลายหมื่นเหมือนกันนะ <S 2> <S 2> <S เดี๋ยวไม่ใช่มีคนตัดเฉพาะตรงนี้ไปนะ <S 2> <S 2> <S 2> ต้เป็นไปได้เหมือนกัน <S <S 2> <S 2> <S จะน,นิ้ต้องกับเวรยามเฝ้าอย่างดีๆก็แล้วก,กัน <S 2> <S 2> <S นะครับ <S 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 สมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศาสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมะครัสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกดซับสไคร e ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสําคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ